วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้อง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันศิรินทิพย์ประทุมค่ะ ยังคงนำความสดใสมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าเข้าสู่เดือนเมษายนแบบนี้แล้วก็ต้องนึกถึงในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านช่องทางของ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลางนะคะ รวมไปถึงทางออนไลน์ พี อาร์ ดี เอง รวมไปถึง Live เอ็น บี ที ภาคกลางนะคะ แล้วก็ Facebook YouTube รวมไปถึง TikTok ที่ใช้ชื่อว่าคนคุยข่าวค่ะ วันนี้แน่นอนว่าพูดถึงในเรื่องของสงกรานต์ก็พลาดไม่ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปักหมุดแล้วเตรียมความพร้อมแล้วสำหรับในส่วนของเทศกาลสงกรานต์นะคะ คุยข่าวดีวันนี้เราก็เลยจะมาคุยในเรื่องของการเช็ครถให้พร้อมตรวจสภาพรถฟรี ซึ่งหลายๆสถานที่มีให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ในการเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ สามารถตรวจเช็คความพร้อมของรถได้ด้วยนะคะ จะมีที่ไหนกันบ้าง กรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมค่ะ ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนมีการจัดกิจกรรมนะคะ ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะคะ ก็คือให้บริการตรวจสภาพความพร้อมของรถยนต์ รวมไปถึงรถจักรยานยนต์ในเบื้องต้น เบื้องต้นนี้คืออะไรบ้าง อย่างเช่น เช็คในเรื่องของน้ำมันเครื่องไฟตารถอะไรแบบนี้นะคะ ความพร้อมของรถเป็นยังไงบ้างที่จะขับขี่ในระยะทางไกลนะคะ มากกว่า ยี่สิบ รายการที่บอกไปนะคะ อย่างเช่นรถจักรยานยนต์เองเนี่ย บางจุดมีการให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรแบบนี้นะคะ โดยไม่คิดค่าบริการอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าบางจุดก็อาจจะคิดแบบว่าในส่วนของค่าอะไหล่บ้าง หรือว่าถ้าเป็นน้ำมันเครื่องก็อาจจะเสียแค่ค่าน้ำมันเครื่อง แต่ว่าค่าบริการอื่นๆก็เป็นฟรีอะไรแบบนี้เพื่อเป็นการบริการนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจเช็คนะคะ ตรวจเช็คสภาพรถที่ศูนย์บริการนะคะศูนย์บริการที่ว่าก็จะมีครอบคลุมนะคะหลายร้อยแห่งทั่วประเทศนะคะก็จะเป็นภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตามช่วงเทศกาลต่างๆก็จะเห็นว่าอย่างตามวิทยาลัยเองที่เป็นวิทยาลัยเทคนิคนะคะวิทยาลัยอาชีวศึกษาเองเนี่ยก็จะให้นักศึกษาแผนกช่างยนต์อะไรพวกนี้นะคะมาให้บริการกับประชาชนสังเกตได้ยังไงสังเกตที่ป้ายประชาสัมพันธ์ค่ะก็จะมีเขียนไว้นะคะว่าตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยซึ่งคุณผู้ชมสามารถเตรียมความพร้อมได้แล้วนะคะตั้งแต่วันนี้เนี่ยไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็คือในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะคะนี่ก็เป็นในเรื่องของการที่เราต้องเตรียมนะคะเช็ครถให้พร้อมกับหน่วยบริการตรวจสภาพรถฟรีที่มีให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะคะกระจายไปทุกๆแห่งโดยเฉพาะถนนสายหลักเกือบจะทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะคะและนี่ก็เป็นคุยข่าวดีที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยข่าวใหญ่จะมีอะไรให้ติดตามเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อค่ะ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลง
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ฮะ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
คนคุยข่าวเจาะลึกทุกประเด็นข่าวให้ชัดเจนด้วยเนื้อหาที่ย่อยง่ายได้ประโยชน์ดูแล้วจบครบประเด็นสำคัญ
หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยคือต่างคนต่างมีหน้าที่และความจริงเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
จะไปส่งผลให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงถึง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
สำหรับหลายๆคนที่รอคอยในช่วงปลายปีของฤดูหนาวแล้วก็เตรียมการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ด้วย
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาดูทีวีเปิด เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลางดูออนไลน์เปิด พี อาร์ ดี
กลับมาในช่วงนี้ของคนคุยข่าวก็คือคุยข่าวใหญ่นะคะ ช่วงที่สองแล้วค่ะคุณผู้ชมมีเรื่องราวของเอ่อภารกิจของรัฐบาลนะคะนำมาฝากกันก็คือในการปราบปรามค่ะเว็บพนันออนไลน์ เรื่องนี้นะคะนายประเสริฐจันทรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตระหนักว่าเว็บพนันในปัจจุบันเนี่ยค่ะเข้าข่ายเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจมีความผิดตามกฎหมาย หลอกลวงมีการโกงหลอกเอาข้อมูลไปขาย โดยเฉพาะมีเยาวชนจำนวนมากเนี่ยหลงเชื่อเข้าไปเล่นเว็บพนันเหล่านี้ ก็สร้างความเสียหายทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมเป็นวงกว้างนะคะ รัฐบาลจึงมีการเดินหน้าปราบปรามเว็บพนันอย่างต่อเนื่องเพื่อจะเป็นการตัดวงจรอาชญากรรมออนไลน์ไม่ให้เกิดความเสียหายในวงกว้าง ทางนี้จากสถิติที่กระทรวงดิจิทัลได้มีการตรวจสอบระงับยับยั้งและปิดกั้นเว็บพนันออนไลน์อย่างจริงจัง ข้อมูลต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำการระงับข้อมูลที่ไม่เหมาะสมทุกประเภทไปแล้วจำนวน หกหมื่นหกร้อยแปดสิบเอ็ด รายการ โดยปิดกั้นเว็บไซต์เกี่ยวกับพนันออนไลน์จำนวน สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายการ เพิ่มขึ้น สิบสาม เท่าตัวจาก สองพันห้าสิบเก้า เว็บในช่วงเวลาเดียวกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีความผิดตามพระราชบัญญัติการพนันโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปีปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ อย่างไรก็ตามรัฐบาลห่วงใยพี่น้องประชาชนแล้วก็ขออย่าให้ไปหลงเชื่อกับคำโฆษณาเชิญชวนที่ให้ไปเข้าลงทุนหรือว่าทำเงินจากเว็บไซต์พนันออนไลน์เพราะว่ามันจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ แล้วก็อาจจะถูกหลอกให้โหลดแอปดูดเงินมาติดตั้งในเครื่อง หรือหลอกลวงขโมยข้อมูลสำคัญไปใช้ทำผิดกฎหมายสร้างความเสียหายให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ หลังจากที่มีฝนตกลงมาค่ะคุณผู้ชมไปดูกันที่จังหวัดชัยภูมิกันบ้าง ชาวบ้านเขาออกไปหาของป่าเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นผักหวานเห็ดกระอ้างรวมไปถึงไข่มดแดงก็ส่งผลให้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากการหาของป่าขาย บางคนเนี่ยได้รายได้นะคะ สองถึงสามพัน บาทต่อวันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่บริเวณริมถนนสาย สองศูนย์หนึ่ง ชัยภูมิแก่งคล้อ ตลาดขายของป่าบ้านทรัพย์สมบูรณ์ที่ตำบลห้วยไร่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็มีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะคะนำอาหารป่าที่หาได้มาจำหน่ายให้กับผู้ที่สัญจรผ่านไปมา โดยผักหวานขายกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะของที่เขาบอกว่าอร่อยสุดยอดเพราะว่ามันอยู่ยอดนะคะ ไข่มดแดง ราคากิโลกรัมละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็สามารถนำไปทำเมนูได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นก้อยไข่มดแดง แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน ลาบเห็ดกระด้าง ห่อหมก แกงรวมมิตรอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ โอ้โห พูดตอนนี้ก็หิวตอนนี้เลยนะคะ อาหารป่าที่ขายดีแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวและลูกค้าที่ตลาดแห่งนี้ก็คือห่อหมกไข่มดแดงใส่ผักหวานและเห็ดกระด้างค่ะ ซึ่งมีกลิ่นหอมของใบตองย่าง ความมันของไข่มดแดงและความหวานของผักหวาน ความเหนียวหนึบจากเห็ดกระด้าง โดยขายเพียงราคาห่อละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เพิ่นน่ะหกร้อยห้าสิบ
มาขาย
มาขายกับแปดร้อยก็แล้วแต่เจ็ดร้อยก็ขาย
แปดร้อย อ่าแล้วผักหวานเนี่ยครับ
อ่า วันนี้ก็โลละร้อยห้าสิบขายสองร้อยก็มีสองร้อยห้าสิบก็มีแล้วแต่โอกาส
สองร้อย ครับส่วนมากในฤดูกาลนี้ไอ้ถ้าเขาจะแกงนี่ต้องแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงมันครับ
แม่ฤดูนี้คือกินเห็ดกินผักหวานไข่มดจ้ะ
อืมเป็นเป็นอาหารพื้นถิ่นเขาเลยเนาะ
แม่น่ะ
แซ่บป่ะแม่พวกนี้
แซ่บแล้วจะแกงใส่ผงชูรสมันก็แซ่บ
<laughs>
พูดตอนนี้ก็หิวตอนนี้จริงๆเลยนะคะอ่ะไปดูกันต่อในเรื่องนี้ค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีการกล่าวปาฐกถาพิเศษค่ะในหัวข้อนักธุรกิจรุ่นใหม่กับโอกาสในการสร้างธุรกิจและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศโดยมีผู้อำนวยการหลักสูตร The Next Real นักธุรกิจรุ่นใหม่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ศิษย์เก่า The Next Real และ The Next Tycoon ผู้บริหารภาคเอกชนแล้วก็สื่อมวลชนมาเข้าร่วมฟังปาฐกถาในครั้งนี้ค่ะ
นะครับหลายๆท่านเองก็อาจจะได้ติดตามเรื่องของวิสัยทัศน์เรื่องของอะไรหลายๆอย่างไปนะครับแต่วันนี้ก็พยายาม ที่จะ ที่จะ สรุปให้ได้ใจความแล้วก็เรื่องที่อาจจะ มีความใกล้ชิดกับพวกเราบ้างนะครับในเรื่องของอสังหาโดยที่ไม่ไม่เป็นการ ไม่เป็นการเปิดเผยความลับของประเทศนะครับแต่ว่าเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ ก็สำหรับหลายท่านที่รู้อยู่ว่า เรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็น เป็นเรื่องที่ผมก็พูดมาโดยตลอดนะครับว่าผมผมก็แปลกใจนะว่าทำไม คนถึงอยากมาทำกันเยอะเหลือเกินจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผู้คนหลายหลายท่านเหล่านี้จริงๆแล้วไม่ใช่นักนอกจากอาจารย์ยุ้ยแล้วคงไม่ใช่มีใครที่แบบตั้งแต่จบมาแล้วทำอสังหาริมทรัพย์มั้ง บางคนก็มีธุรกิจครอบครัวทำทำหลายๆอย่างที่ประสบความสำเร็จมามาดีมากในอนาคตในในในอดีตนะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันกลิ่นของอสังหาริมทรัพย์มันหอมหวนเหลือเกินหลายๆท่านก็อยากจะเข้ามานะครับซึ่งหลายๆท่านเองก็ประสบความสำเร็จทำได้ดีมาก นะครับแต่ทำได้ดีก็เพราะอะไรเพราะท่านมีวินัยนะครับท่าน work hard นะครับท่าน focus on เรื่องที่ท่านทำท่านถึงทำได้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นจริงแล้วเป็นแก่นสารของ ของการทำธุรกิจทุกๆประเภทไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์อย่างเดียวถ้าเกิดหวังว่าตอนเช้าจะทำอัญมณีตอนบ่ายทำอสังหา ถ้าเกิดสมัยก่อนก่อนที่เป็นนายกผมบอกว่าคุณทำไปเถอะคุณไม่มีทางสู้ผมได้หรอก เพราะผมทำมาเจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมงไงคุณสู้ผมไม่ได้หรอกนะครับอย่าทำเลยดีกว่านะครับอย่างนี้อย่างอย่างอย่างอาจารย์ยุ้ยเนี่ยแกเองก็ก็ไปช่วยสังคมเยอะนะครับก็หวังบริษัทเสนาคงดีดีต่อไปนะครับแต่ก็ต้องแต่ก็ต้องมาช่วยสังคมบ้างนะครับอันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีกว่าไป ไปขายเพชรทำเครื่องหนังแล้วก็มาทำอสังหาอย่างนี้ก็ถือว่าอย่างน้อยมาช่วยสังคมบ้างก็ขอให้โชคดีขอให้บริษัทประสบความสำเร็จนะครับ เพราะจริงๆแล้วมันก็อย่างที่บอกอะนะครับก็ all joke aside แต่แต่ผมว่าเรื่องเรื่องสำคัญที่สุดก็คือว่าทำทำให้มันดีนะครับวงการอุตสาหกรรมมันก็ดีด้วย การแข่งขันเป็นเรื่องที่ดี นะครับการที่อย่างอย่างคุณอนันต์หรืออย่างผมที่อยู่มาได้ในวงการอสังหาริมทรัพย์อยู่ได้มาได้ยาวนานเนี่ยเพราะเรามีคู่แข่งที่ดี เรามีคู่แข่งที่คุณภาพ นะครับผมเชื่อว่าคุณอนันต์ก็ คงไม่ ไม่ได้เก่งหรือว่าได้ดีเท่าวันนี้หรอก ถ้าเกิดไม่มีใช่ไหมครับศุภาลัยไม่มีแสนสิริไม่มี เอส ซี นะครับไม่มี เอ พี นะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ทำให้เราพัฒนาไป ในอนาคตแต่ก่อนแต่ขอให้การแข่งขันที่มัน ที่มันถูกต้องที่พัฒนาคุณภาพที่เอาลูกค้าเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ว่าแข่งขันมาแล้วคนจะเจ๊งก็ลดราคามาอันนี้เหนื่อย นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่นี่นั่งอยู่ที่นี่ก็มีความต้องการที่จะเป็นนักพัฒนานักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ก็ขอฝากไว้ว่าถ้าเกิดจะเป็นนี่ขอให้เป็นอย่างจริงๆจังๆถ้าเกิดจะก้าวตัวออกมาช่วยเหลือสังคมอย่างอาจารย์ยุ้ยก็ต้องมีทีมที่แข็งแกร่ง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ดีนะครับ เพราะเราเราเองเราเราเองเราก็เราเองเราก็ อายุมากแล้วนะครับอยู่ในสังคมมาเยอะแล้วนะครับเห็นอะไรมาเยอะแล้วอะไรที่เป็นประโยชน์ผมก็อยากจะถ่ายทอดให้ฟังนะครับก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่าถ้าเกิดคุณจะทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องเป็นงาน full time จริงๆ นะครับโดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์ที่มันเปราะบางปัจจุบันนี้นะครับ ดอกเบี้ยแพงโคตรขนาดนี้ใช่ไหมควรจะลดอยู่ตั้งนานแล้วก็ยังไม่ลดกันอีกนะครับผมว่าแม่งก็ตลกอ่ะนะครับ นะครับใครเป็นแฟนใครก็แล้วก็แล้วแต่แต่ความจริงมันคืออย่างนั้นอยู่อะเงินเฟ้อลบ ศูนย์จุดแปด นะครับถึงแม้เอามาตรการรัฐสนับสนุนที่ลดลดค่าใช้จ่ายออกไปแล้วมันก็ออกมาประมาณ เงินเฟ้ออย่างมากก็บวก ศูนย์จุดสอง นะครับกรอบที่เขาให้ไว้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถึงสามวันนี้ก็ยังไม่ลดดอกเบี้ยนะครับพวกเราเองก็เดือดร้อนพอสมควรเหมือนกันผมเองผมก็ feel guilty นะเพราะผมเองผมเป็นคนอสังหาริมทรัพย์มาก่อนจะไปเรียกร้องให้มันหนักกว่านี้ ผมก็มีความลำบากใจก็เดี๋ยวก็หาว่าไปทำเพื่อตัวเองอีกนะครับแต่เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่กำหนดกำลังซื้อเลยก็ว่าได้ นะครับเรื่อง แอล ที วี ต่างๆเนี่ยที่มันมีมาตรการออกมาเนี่ย ก็เพราะสกัดเรื่องของการเก็งกำไร วันนี้เนี่ยมีใครพูดเรื่องเก็งกำไรไหมครับอสังหาริมทรัพย์ผมถามตรงๆเลยมีไหม ไม่มีใครโง่ไปเก็งกำไรหรอกครับ นะครับเอาออกไปได้แล้วไอ้ไอ้ไอ้เรื่อง แอล ที วี เรื่องอะไรพวกนี้ นะครับเดี๋ยวมีทิฐิเลยดีกว่านะครับบังเอิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังไม่มีอำนาจตรงนี้ก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับ ก็ที่พูดไปก็ เพื่อเพื่อจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันทำไปได้หลายอย่าง เรื่องของ affordability ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ affordability คืออะไร affordability คือกำลังซื้อ ดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยไม่ลดกำลังซื้อก็ลด ขนาดบ้านที่ดินจัดสรรเดี๋ยวนี้ ต้องมีกี่ตารางวาถึงจัดสรรเป็นบ้านเดี่ยวได้นะครับ ห้าสิบ ตารางวา ใช่ไหมที่ดินแพงไปได้กี่เท่าไหร่ละ วันนี้บ้านแฝดสามสิบห้าตารางวาทำได้ไหมดีไหมอยู่ได้ไหม มีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวไหมก็มีถูกไหมครับ สามสิบห้าวาก็ทำบ้านเดี่ยวได้กฎก็ยังไม่เปลี่ยนให้อีก ทุกคนพูดถึงว่าอยากให้คนมีรายได้จำกัดอยู่ฐานรากของสังคมมีที่อยู่อาศัยได้ ก็ทำให้เปลี่ยนกฎเป็นสามสิบห้าตารางวาแล้วครับ จัดสรรได้ทำอะไรได้ใช่ไหมครับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องที่เราพยายามที่จะผลักดันอยู่เดี๋ยวก็รู้ออกมาเมื่อไหร่นะฮะ กำลังซื้อเป็นเรื่องสำคัญการเข้าถึงที่อยู่อาศัยก็ถือเป็นการออมอย่างหนึ่ง นะครับอย่าให้ใครมาบิดเบียนอะไรตัวเลขกระทรวงการคลังแล้วก็มีอยู่ปัจจุบันนี้ว่ามันไม่มีหรอกครับเรื่องของการเก็งกำไรอ่ะเลอะเทอะ นะครับเลิกไปได้แล้วเรื่องไอ้เรื่องบางเรื่องอ่ะนะครับเห็นอสังหาเป็นผู้ร้ายตลอดเวลาเวลามีวิกฤตอะไร นะครับ เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องสำคัญวันนี้เนี่ยเราอย่าพูดเลยดีกว่าว่าเป็นเรื่องของการ มี วิกฤตหรือไม่วิกฤต เอาล่ะเป็นวาทกรรมเถียงกันเท่าไหร่ก็ไม่จบมันกลายเป็นว่าใครเป็นแฟนใครมากกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจไทยต้องการการกระตุ้นหรือเปล่า ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในห้องนี้เห็นด้วยว่าต้องมีการกระตุ้น นะครับจะกระตุ้นด้วยวิธีอะไรเดี๋ยวเราก็ว่ากัน นะครับอสังหาริมทรัพย์ทุกท่านทราบอยู่ว่าเป็น ภาคอุตสาหกรรมที่มี highest multiplier effect หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าท่านซื้อบ้านหลังหนึ่งเนี่ย มีใครได้บ้างสีก็ได้ซีเมนต์ก็ได้เหล็กก็ได้ใช่ไหมครับ เฟอร์นิเจอร์ก็ได้เครื่องครัวก็ได้กระเบื้องก็ได้สุขภัณฑ์ก็ได้แอร์ก็ได้วอลเปเปอร์ก็ได้หลังคาก็ได้ คนทำสวนก็ได้ได้หมด เพราะนั้นรัฐบาลก็ควรจะกระตุ้นเรื่องนี้แต่บังเอิญท่านซวยมีนายกรัฐมนตรีที่มาจากภาคอสังหาทำอะไรก็ต้องระมัดระวังตัวนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องดูให้ดีๆเรื่องพวกนี้ต้องดูให้เหมาะสมต้องต้องใช้เวลาในการที่เราจะทำอะไรหลายๆอย่าง เรื่องพวกนี้ไม่ใช่ไม่รู้หรอกก็รู้แต่ว่าการที่เรา มีอาชีพนี้มาก่อนในอดีตเนี่ยมันก็เป็นที่เพ่งเล็งของสังคมเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรต้องทำให้อย่าง รอบคอบระมัดระวังแล้วก็ประโยชน์สูงสุด ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับมีอีกหลายอย่างเหลือเกินอย่างเช่นลีโซอย่างเช่น ที่เราพูดกันตลอดเวลาผมเองผมก็พลาดก็โดนทัวร์ลงไปแล้วหลายหนเรื่องของ การครอบครอง ที่ดินหนึ่งไร่ นะครับที่ให้ชาวต่างชาติมาเข้าครอบครองได้นะครับ เขาบอกว่าทำให้คนคนไทยเข้าถึงที่อยู่ได้ลำบากขึ้น ที่หนึ่งไร่ที่เราขายได้หรือว่าคอนโดหรือว่าที่บ้านที่อยู่อาศัยที่เราขายคนต่างชาติได้มันราคาเท่าไหร่ครับ คนที่ตลาดที่เขาซื้อ นาราสิรินะครับหรือว่าบางกอกบูรวาด หรือว่าเป็น หรือว่าเป็นโครงการระดาวันของแลนด์เฮาส์เนี่ยมันราคาเป็นห้าสิบล้านเป็นร้อยล้านครับ มันไม่ได้แย่งหรอกครับของคนจนไม่ให้ที่ไม่สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ นะครับแต่ว่ามันเป็น มันเป็นโรดบล็อกอันใหญ่ที่เราไม่สามารถก้าวข้ามเรื่องขายชาติได้ เออะไรก็ขายชาติ เออะไรก็ขายชาติ มันขายไม่ได้หรอกครับ ชาติมันคือจิตวิญญาณของพวกเรา มันคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน มันไม่ใช่ที่ดิน มันเอากลับไปไม่ได้ มันขายไม่ได้ แต่เอาละ รัฐบาลที่แล้ว โดยการนำของท่านประยุทธ์เนี่ย ก็ ก็มี เจ้าหน้าที่หลายคนระดับสูง ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็มาปรึกษาผมว่าจะทำไงกระตุ้นเศรษฐกิจ จะทำให้ต่างชาติมาซื้อที่ดินได้นะครับ ผมบอกว่า <coughs> ต่อให้มี เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ ในสภา ผมก็ไม่มีทางที่จะเอาให้ต่างชาติมาถือที่ดินหรอก ยังไงมันก็ไม่ผ่านหรอก เพราะว่าจิตใจคนไทยเนี่ย สังคมไทยเนี่ยรับไม่ได้ให้ต่างชาติมาถือที่ดิน อย่าพูดด้วยเหตุด้วยผลเลย มันเป็นความรู้สึกมากกว่า ที่เขายอมไม่ได้ ยังไงก็ยอมไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลำบาก ลำบากจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องของรีโซ สามสิบ ปีเนี่ย เป็น เก้าสิบเก้า ปี อันนี้เป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นไปได้ เพราะว่ามันก็เป็นรีโซ แล้วก็มีตัวอย่างหลายๆ หลายๆ หลายๆประเทศที่เขาให้ทำมา ที่อังกฤษก็มี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปีนะครับ ซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเก้า ถ้า เก้าสิบเก้า ปีนะ เขาเข้าใจว่ารีโซเมือง เมืองจีนจาก เจ็ดสิบ ปีหรือเปล่าอาจารย์ยุ้ย ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว ออกมานานแล้ว เจ็ดสิบ ปี ถ้าเกิด เก้าสิบเก้า ปีเนี่ยผมว่าเขาก็ซื้อได้ ใช่ไหมครับ แล้วมันก็ยังเป็นของคนไทยอยู่ แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดหลายๆอย่างของการทำรีโซ ซึ่งเราต้องมา มาดูกันว่า สมมุติว่าผมเป็นเจ้าของที่อาจารย์ยุ้ยมาเช่าที่ผมไป เก้าสิบเก้า ปีเนี่ย เวลาจะขออนุญาตอะไรต่างๆนานาก็ต้องกลับมาขอผมใหม่อยู่ดี ถ้าเกิดผมเกิดเหม็นหน้าอาจารย์ยุ้ยขึ้นมาวันหนึ่งผมไม่เซ็นให้ขออนุญาตน้ำไฟให้ อาจารย์ยุ้ยก็ไป ก็ไปทำต่อไม่ได้นะ มันก็มีข้อลำบากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกฎหมายเหล่านี้กฎหมายรองเนี่ยมันก็ต้องมาทำให้แก้ไขให้มันถูกต้องให้เหมาะสม เพื่อให้มันทำให้การทำธุรกรรมเนี่ยมันผ่านไปได้ ก็คือเข้ามันเข้าเรื่องของรัฐบาล รัฐบาลก็พยายามทำให้ ease of doing, doing business เนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้น การขออนุญาตต่างๆเนี่ยไม่ต้องไปพึ่งอะไรที่มันไม่ make sense ผมเช่าคุณคุณอาจารย์ยุ้ยเช่าที่จากผมไป เก้าสิบเก้า ปีแล้วอ่ะสิทธิก็ควรจะเป็นของอาจารย์ยุ้ย อาจารย์ยุ้ยจะเอาไปทำอะไร ถ้าเกิดสัญญาไม่ได้ระบุไว้ห้ามทำ จะไปทำศูนย์การค้าแล้วไปขายคนอีก สิบห้า คนภายในเวลา เก้าสิบแปด ปี ก็เป็นสิทธิที่อาจารย์ยุ้ยจะต้องเป็นคนเซ็นอนุมัติเอง ไม่จำเป็นต้องกลับมาขอกับเจ้าหน้าที่ใหม่ กับเจ้าของที่ใหม่ อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นก็ก็เป็นปัญหาอันหนึ่งนะสำหรับคนที่จะเข้าทำงานอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลาย การลงรายละเอียดก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่ไปเซ้งที่เข้ามาแล้วไม่ดูสัญญานะว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง ความรับผิดชอบมีอะไรบ้าง มันไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับ ในฐานะที่มีที่เป็นรัฐบาลที่เคยทำธุรกิจมาก่อนเนี่ย ผมเองผมพยายามจะ ทำกฎข้อบังคับเหล่านี้เพื่อที่กฎหมายลูกที่มารองรับเนี่ย ทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้นทำงานให้สะดวกสบายขึ้นโอ้ยทำไมทำไมคุณเศรษฐาสมัยก่อนเป็นนักธุรกิจใจร้อนจังทำไมเป็นรัฐบาลแล้วมันเฉื่อยชาจัง ไม่ได้เฉื่อยชาครับแต่มีกฎหมายเยอะแยะหมดที่ที่มันต้องทำที่มันต้องคำนึงถึงหลายๆเรื่อง เพราะเรื่องเหล่านี้เราก็พยายามทำอยู่ยืนยันนะครับพยายามทำอยู่แล้วก็ใส่ใจแล้วก็แล้วก็คิดถึงพวกเราทุกคนในห้องนี้เสมอ นะครับ มาถึงเรื่องของรัฐบาลบ้างแล้วกันนะครับเรื่องของอสังหาก็คงก็คง ผมว่าทุกคนก็มีวิทยากรหลายๆท่านที่ มีประสบการณ์ความรู้สูงแล้วก็เข้าถึงตลาดได้ ได้ดีกับผมนะปัจจุบันนี้เพราะว่าโลกก็เปลี่ยนไปเยอะของอสังหาผมออกมาจากวงการก็ปีนึงพอดีอ่ะเกือบสิบสามเดือนแล้วล่ะอะไรก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ไม่ได้ติดตามเพราะสมัยก่อน เวลาทำงานก็ทำเจ็ดวันเสาร์อาทิตย์ก็ทำนะครับดูโครงการทุกโครงการ นะครับอันนี้ก็ถือโอกาสสอนไปด้วยนะ ก็ดูโครงการทุกโครงการทำ
และนี่ก็เป็นสาระสำคัญในการกล่าวปาฐกถาครั้งนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าคุยข่าวโซเชียลค่ะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
เกาะติดหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของฝ่ายนิติบัญญัติประเทศไทยกับเส้นทางสู่เก้าอี้สวชุดใหม่ติดตามช่วงจับตาสวชุดใหม่ หกเจ็ด ในรายการคนคุยข่าวกับอรรถเศรษฐ์โรจน์รัตนโอภาสทาง เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลางและทางออนไลน์ที่ พี อาร์ ดี
กลับมาในช่วงนี้ค่ะไปดูในเรื่องของลิงกันบ้างค่ะคุณผู้ชม เรื่องราวนี้นะคะมีการถูกเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ด้วยนะคะ เรื่องของลิงลพบุรีค่ะ มีฝูงลิงที่หน้าพระปรางสามยอดค่ะ กระโดดไปบนหลังรถกระบะแบบนี้นะคะ ไปขนตะกร้ามะม่วงสุกสามตะกร้า แล้วก็มีฝูงลิงอีกจำนวน สี่สิบห้าสิบ ตัวเนี่ยค่ะ ไปบนกระบะไปแย่งมะม่วงสุกกันอย่างสนุกนะคะ เจ้าของรถเองเนี่ยลงจากรถมาถือไม้ลงมาไล่แต่ว่าก็ไม่ทันนะคะ เพราะว่ายิ่งไล่เนี่ยก็ยิ่งมา เพราะว่าลิงไม่กลัวไงคะ ก็ทำให้มะม่วงสุกสามตะกร้าเนี่ยแหละค่ะ หมดในพริบตาเดียวหลังจากที่จอดบริเวณด้านหน้าพระปรางสามยอดขณะที่ติดสัญญาณขบวนรถไฟ ซึ่งมะม่วงทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ เจ้าของเนี่ยเตรียมจะเอาไปขาย ก็โดนลิงเนี่ยเรียกได้ว่าปล้นไปหมดแล้วล่ะค่ะ ผู้สื่อข่าวมีการไปสอบถามนะคะผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้บอกว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะคะได้มีรถกระบะสีดำขับมาจอดในบริเวณหน้าพระปรางสามยอดเพราะว่าสาเหตุเนื่องจากจอดติดรถไฟประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีได้ค่ะก็มีฝูงลิงที่อยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะคะกระโดดขึ้นมาบนหลังกระบะมีตะกร้ามะม่วงสุกอยู่สามตะกร้าลิง สี่สิบห้าสิบ ตัวก็มากระโดดลุมกินโต๊ะกันอย่างสนุกสนานค่ะเจ้าของรถพยายามนะคะเปิดประตูลงมาใช้ไม้ไล่ไปแต่ว่าบรรดาลิงลิงฝูงลิงพวกนี้นะคะไม่กลัวคำขู่กระโดดแย่งมะม่วงกันอย่างเมามันเลยค่ะก็เป็นระยะเวลาสั้นๆเมื่อมะม่วงสุกหมดถูกนำไปกินจนหมดก็ แยกย้ายไปคนละทิศละทาง แล้วก็รถไฟไปพอดี ที่กั้นเนี่ยเปิดออกพอดีรถเคลื่อนออกไปได้นะคะบรรดาลิงลิงก็กระโดดหนีไปเองเป็นภาพที่เรียกได้ว่าชินตาไปแล้วค่ะ ทางเทศบาลเมืองลพบุรีแจ้งแบบนี้ค่ะเนื่องจากมีประชาชนชาวลพบุรีที่ทั้งรักลิงแล้วก็ไม่ชอบลิงพยายามหาทางแก้ไขปัญหาลิงลพบุรีมาโดยตลอดโดยเฉพาะจัดทำพื้นที่ให้อาหารลิงทำความสะอาดให้ทุกพื้นที่แต่ก็ยังแก้ไม่ได้เพราะว่าชาวบ้านและนักท่องเที่ยวชอบให้อาหารลิงผิดที่ผิดทางจนทำให้ลิงแย่งอาหารอร่อยอาหารที่ลิงชอบมากในช่วงฤดูร้อนก็อย่างเช่นนี้แหละค่ะ มะม่วงสุกนะคะแตงโมทุเรียนน้ำหวานเย็นนมเปรี้ยวต่างๆมันก็เลยเกิดปัญหาลิงแย่งของกินกับประชาชนที่สัญจรไปมา ซึ่งทางเทศบาลเองก็บอกนะคะว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่จับลิงหรือว่าไปทำโทษลิงเนื่องจากลิงเป็นสัตว์คุ้มครองซึ่งอำนาจเนี่ยมันอยู่ในกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในการที่จะลงมาดูแลลิงแต่เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นทางจังหวัดทางเทศบาลเองก็ถูกตำหนิเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมไม่แก้ปัญหาให้ปัญหาลิงเหล่านี้เนี่ยมันหมดไปนะคะก็จะได้ไม่เดือดร้อนเพราะว่านักท่องเที่ยวบางคนที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในลพบุรีเองก็บางคนก็อาจจะไม่ชอบลิงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคนคุยข่าววันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อยากสิกลับไปซบอุ่นไอบ้านนา ยามที่ใจในล้าเรียวแรงเหี่ยวเฉา อยากนอนขาขึ้นหานเทิงเทียงนาคือเก่า เมื่อเราห้องเศร้ามันบ่ซ้ำบายกาย อยากสิหนีให้พ้นคนที่บ่จริงใจ หนีจากความวุ่นวายกลับคืนบ้านนา อยากสิกลับไปกอดผู้เพิ่นคอยของทา